G-View Advice ASRock King IT Network Ozone Gaming Gear Seagate สวัสดีครับ พบกับอิงที่ overclockzone.com นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเคสอีกตัวที่เป็นเคสขนาดใหญ่โตมโหฬารเลยนะฮะเอาเป็นว่านั่งเปิดรายการไม่ได้เลยนะครับ ที่อยู่ข้างอิงวันนี้ก็จะเป็นเคสจากทาง Thermaltake Core X71 นะครับ ซึ่ง Core X71 นี้ตัวนี้จะเป็นเคสสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการ modify ตามสเต็ปของ Series Core จากทาง Thermaltake ตัวอื่นก็เช่นกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้จุดเด่นของเขาเลยมาหลักๆ จะเห็นว่าขนาดเคสนั้นใหญ่มาก เอาเป็นว่าใหญ่อย่างนี้ข้างในจะมีอะไร เดี๋ยวเองเปิดให้ดูครับ มาเริ่มกันที่ Dimension ของตัวเคสกันก่อนนะครับ ตัวเคสนี้จะมีความสูงอยู่ที่ 677มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 250มิลลิเมตรและความลึกนะฮะก็คือแนวยาว 511มิลลิเมตรอย่างที่เห็นตรงนี้นะฮะก็เป็น form factor แบบ Full Tower นะครับ ดูจากขนาดแล้วก็น่าจะพอรู้กันอยู่แล้วตรงนี้ ดูกันที่หน้าเคสนะครับ จะเห็นว่า pattern หน้าตาก็จะเป็นตามเหมือน Series Core ตัวอื่นจากทาง Thermaltake นะครับ โดยที่มีตะแกรงเหล็กอลูมิเนียมตรงนี้นะฮะ เป็น ventilation hole ด้วยนะครับทำให้อากาศไหลเข้าไหลออกได้สะดวกนะครับ จะเห็นว่ามี drive bay สำหรับ optical drive 5.25 อยู่ 2 ตัวตรงนี้นะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้หลายๆ คนอาจจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ optical drive ก็อาจจะใช้ในส่วนของพวก fan controller ตัวปรับรอบพัดลมอะไรอย่างนี้นะฮะ บริเวณด้านล่างนะครับลงมา จะเห็นว่ามีโลโก้ Thermaltake อยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแบชเหล็กนั่นเองนะฮะ ฝาเคสนะครับ นอกจากเห็นอย่างนี้แล้ว ดึงมันออกมานะครับ สามารถถอดได้นะฮะ ข้างในอย่างที่เห็นนะครับ ตรงนี้จะมีพัดลม 140มิลลิเมตรให้มา 2 ตัวนะครับ โดยที่สามารถปรับขึ้นปรับลงเพราะว่าเป็น not slide นะฮะ อย่างที่เห็นตรงนี้พอลองสังเกตกันดูดีๆ ก็สเปคตรงนี้นะครับ เราสามารถใส่พัดลมได้ 120 มิล 3 ตัวนะครับ 140 มิล 3 ตัว หรือว่าจะใส่ 200มิลลิเมตรก็ได้นะฮะ แต่ใส่ได้แค่ 2 ตัวนะครับ ก็ลองไปจัดสรรอะไรกันดูแล้วกันนะฮะ นอกจากนั้นก็คนที่อยากจะใช้ water cooling ก็สามารถเลือกที่จะวางหม้อน้ำตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะฮะ มาเจาะกันที่พัดลมนะครับ พัดลม 140มิลลิเมตร2ตัวที่ทาง Thermaltake ให้มานะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่พัดลมที่คุณภาพต่ำนะครับ เป็นพัดลมที่คุณภาพสูงเลยนะฮะ อย่างที่เห็นนะครับ วัสดุก็จะมีในส่วนของยางรองกันพวกแรงสั่นสะเทือนนะฮะ ก็เรื่องแรงสั่นสะเทือนนี้ก็ไม่ใช่ประเด็นหรอกครับ ประเด็นก็คือเรื่องของเสียงที่จะเกิดขึ้นจากแรงสั่นสะเทือนนั่นเองนะครับ พัดลมตัวนี้จากทาง Thermaltake ถือว่าเป็นพัดลมที่มีคุณภาพแล้วนะครับที่แถมมากับเคสตัวนี้ มาดูในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อหรือว่า I/O กันบ้างนะครับ เคสตัวนี้ก็ให้มาค่อนข้างครบครันนะครับ เริ่มกันที่ซ้ายสุดตรงนี้จะเป็นพอร์ต 3.5 มิล 2 อันนะครับ โดยที่มีหูฟังและไมโครโฟน ปุ่มรีเซ็ตนะฮะตรงนี้ ไฟแสดงสถานะการทำงานของฮาร์ดดิสก์นะฮะ ปุ่ม power นะฮะ เปิดปิดตรงนี้เลย แล้วก็มี USB มา 2 ชุดนะครับ เป็น USB 3.0 สีฟ้าตรงนี้อย่างที่เห็น 2 อัน แล้วก็ USB 2.0 อีก 2 อันนะครับ รวมเป็น 4 พอร์ตบริเวณนี้ ทางด้านบนของตัวเคสนะครับจะมีตรงนี้เลย dust filter หรือว่าแผ่นกันฝุ่นนั่นเองนะฮะ โดยที่จะเป็นแม่เหล็กนะครับ เราสามารถดึงออกแล้วก็แปะกลับเข้าไปได้ง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวให้ดูออปชันการติดตั้งพัดลมดีกว่า เปิดออกมาจะเห็นว่าอ๋อออปชันการติดตั้งพัดลมนี่แพรวๆมากนะครับ เราสามารถย้ายเลื่อนอะไรก็ได้นะครับ มีรูเป็นแบบรูสไลด์นะฮะ แต่ว่าน็อตอันนี้ก็ต้องหามาเองนะครับ support ของเขานะครับก็จะสามารถใส่พัดลม 120มิลลิเมตรได้ 3 ตัวนะครับ 140มิลลิเมตรเช่นกันนะครับ 3 ตัวดูจากร่องสไลด์นะฮะ แล้วก็ถ้าอยากจะใส่ 200มิลลิเมตรนะครับ เราสามารถใส่ได้ 2 ตัวนะครับ ทางด้านบนนี้ ก็คือเราสามารถห้อยหม้อน้ำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วแต่การจัดสรรพื้นที่ในเคสของเราแล้วกันตรงนี้ ทางด้านหลังเคสก็เป็น pattern basic นะครับในส่วนครึ่งบนตรงนี้นะฮะจะเห็นว่ามี ventilation hole หรือว่ารูระบายอากาศค่อนข้างเยอะนะครับออปชันการติดตั้งพัดลมนะฮะเขาให้มาอันนี้ 14 เซนนะครับแต่เราสามารถใส่ได้ทั้ง 12 เซนและ 14 เซนนะครับโดยที่ข้อดีของเขามีอีกอย่างหนึ่งเลยรูสไลด์เห็นไหมครับเราสามารถเลื่อนขึ้นหรือว่าเลื่อนลงก็ได้นะครับแล้วแต่การ จัดวางฮาร์ดแวร์ของเราละกันว่าอยากจะให้ลมเป่าเจาะไปที่ตรงไหนนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของสล็อต PCI นะครับสามารถถอดได้ทุกตัวนะครับไขน็อตจากทางด้านในเป็นแบบ thumb screw ทั้งหมดนะฮะรูตรงนี้จะเป็นรูสำหรับร้อยสายยางร้อยสายไฟหรือว่าอะไรก็ได้นะครับที่ร้อยออกมาข้างนอกเคส โดยที่เราสามารถรัดไว้กับตรงนี้ได้ด้วยนะครับแต่ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนที่จะใช้กัน ถัดลงมานะฮะ ตรงนี้จะเห็นว่ามีรูสำหรับร้อยสายยางร้อยสายไฟอีกรูหนึ่งนะครับและเราสามารถถอดน็อตพวกนี้ออกเพื่อที่เอาไว้ใส่ power supply แบบมาตรฐานได้ด้วยเช่นกันนะครับแค่นั้นไม่พอลงมา ยังมีอีกช่องหนึ่งนะครับรูร้อยสายเมื่อกี้ และก็บริเวณนี้เป็นช่องใส่ power supply หลักนะครับจะเป็นแบบวางแนวตั้งนะฮะเรามีให้ใส่ 2 ที่นะครับโดยจะใส่ที่เดียวก็ได้หรือว่า 2 ที่ก็ได้สำหรับคนที่จะต่อแบบ setup ที่มีการ์ดจอเยอะๆก็ต้องพ่วง power กันหน่อยละกัน รายละเอียดเล็กๆของตัวเคสนะครับเขาก็จัดมาให้ค่อนข้างดีนะฮะตรงนี้อย่างที่เห็นเลยน็อตจะเป็นแบบน็อต thumb screw นะครับซึ่งเราสามารถใช้ไขควงไขให้แน่นก็ได้ หรือว่าจะเอามือธรรมดาแบบมือนิ้วเราทั่วๆไปเนี่ยนะครับหมุนออกมาก็ได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งมันจะไม่ร่วงเห็นไหมครับเมื่อเราไขออกมาแล้วมันก็จะห้อยๆอยู่อย่างนี้ ป้องกันน็อตหายดีพอสมควร ส่วนตัวเคสนั้นก็สามารถถอดฝาได้เป็น 2 ชั้นนะครับทางด้านบนก็จะมี thumb screw หรือว่าน็อตมืออันหนึ่งแล้วก็น็อตอีกอันหนึ่งจะเป็นน็อตไขควงธรรมดาล็อกไว้นะครับแต่ว่าก็แล้วแต่จะเลือกใช้กันละกัน ถ้าอยากจะใช้ thumb screw อย่างเดียวก็ได้ครับ ทางด้านล่างของตัวเคสนะครับ อันนี้ก็จะมีตะแกรงกันฝุ่นมาให้นะฮะ โดยที่ล็อกตามแง่งพวกนี้เลย เวลาจะเอาออกก็แค่สไลด์มันออกมา ซึ่งใต้นี้นะครับเราสามารถใส่พัดลมได้ 2 ขนาดตามเดิมนะครับคือ 120มิลลิเมตรและ 140มิลลิเมตร12 เซน 14 เซนนะครับได้อย่างละ 2 ตัวนะครับอันนี้ก็แล้วแต่จะใส่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับตรงนี้แล้วก็บริเวณนี้จะเป็น ventilation hole สำหรับช่องอากาศหายใจ power supply หรือว่าพัดลมที่เราติดอยู่ข้างด้านในเคสนั่นเองครับ ทางด้านขารองนะครับก็วัสดุดีเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้จะเป็นยางโฟมนะครับข้อดีของยางโฟมเลยอย่างแรกนะครับมันนุ่มเพราะฉะนั้นก็ตัวเคสก็จะไม่เลื่อนง่ายๆแน่นอนอันนี้1นะครับ2ก็คือการแรงสั่นสะเทือนนะครับแรงสั่นสะเทือนก็อาจจะไม่ใช่ประเด็นแต่ประเด็นก็คือถ้ามันสะเทือนมันจะมีเสียงครับตรงนี้ก็สามารถลดได้ดีเลย ภายในของตัวเคสนะครับจะเห็นว่ามีพื้นที่กว้างมากเลยนะฮะมาเริ่มกันที่บริเวณตัวเมนบอร์ดนะครับการใส่เมนบอร์ดตัวนี้ก็สามารถใส่บอร์ดขนาด ATX มาตรฐานหรือว่าขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ว่ายังไม่ถึง XL ATX นะครับอย่างที่เห็นตรงนี้ตรงสล็อต PCI จะมีมาทั้งหมด 8 อันนะครับตรงนี้แล้วก็ถ้าเราใส่ eATX ก็ใส่ได้นะครับแต่มันจะไปบังไอ้พวก รูร้อยสายไฟพวกนี้นะครับก็จะเป็นปัญหาขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเราหาจุดตัดสายไฟใหม่ก็ไม่เป็นไรนะครับทางด้านหลังตรง plate ของบริเวณด้านหลัง sink CPU นะครับอันนี้โบมาให้นะครับตามแบบฉบับของเคสสมัยใหม่ที่เขาออกแบบมาแล้วว่าเราสามารถถอดใส่ heat sink ได้โดยที่ไม่ต้องรื้อตัวบอร์ดออกมานั่นเองครับ บริเวณ clearance ตรง PCI นะครับตรงนี้เราสามารถใส่การ์ดจอยาวได้ที่สุด 420มิลลิเมตรนะครับตรงนี้อย่างที่เห็นเลยอันนี้ก็เป็นการ์ด Dual GPU นะครับแต่ว่าถ้าเราจะใส่แบบนี้นะฮะ4 GPU 3 GPU นะครับเราอาจจะต้องถอด rack hard disk ออกนะครับอย่างที่เห็นตรงนี้เลยเพราะว่าถ้าเรามี rack hard disk อยู่นะครับเราจะสามารถใส่การ์ดจอที่ยาวที่สุดที่ 278มิลลิเมตรเท่านั้นครับ ในส่วนของ rack storage หรือว่า 3.5 นะครับตรงนี้จะมีมาทั้งหมด 3 ช่องนะครับวิธีการถอดง่ายๆบีบ ดึงแค่นี้นะครับเป็น tool free นะครับไม่ต้องใช้เครื่องมือเลยอันนี้จะมี bracket สำหรับใส่ 2.5 ด้วยนะครับพวก SSD หรือว่า hard disk notebook อะไรก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกัน หมุนมาดูตรงนี้นะครับจะเห็นว่า ตัวขาล็อกของเขานะครับที่ยึดกับบริเวณฮาร์ดดิสก์ข้างๆนะครับจะมียางรองมาด้วยเพราะฉะนั้นก็ช่วยลดเรื่องแรงสั่นสะเทือนที่sensitive ต่อพวกฮาร์ดดิสก์ธรรมดานั่นเองครับ วิธีการถอดนะครับเผื่อเราต้องการจะใส่การ์ดจอยาวๆหรือว่าวางปั๊มอะไรนะฮะเราก็สามารถถอดเจ้า rack ฮาร์ดดิสก์ตรงนี้ออกได้นะครับโดยที่มีน็อต2ตัวตรงนี้และ2ตัวทางด้านหลังนะครับแค่ไขออกและยกออกแค่นั้นครับง่ายๆเลย ในส่วนของ Bay 5.25 นะครับจะมีมาให้ 2 ช่องตรงนี้ซึ่งถ้าเราใช้เสียบ Optical Drive DVD ROM CD ROM อะไรก็แล้วแต่นะครับตรงนี้วิธีการใส่ไม่ยากครับก็แค่ล็อกแป๊กเข้าไปนะครับวิธีการถอดก็ไม่ยากแค่กดปุ่มและง้างออกแค่นี้นะครับแต่ว่าถ้าเราอยากจะใช้พื้นที่บริเวณนี้ไม่เป็นไรนะครับทาง Thermaltake ออกแบบมาให้แล้วว่าเราสามารถถอดไอ้2ตัวนี้เอาไปเก็บได้นะครับโดยการไขน็อตทั้ง4ตัวบริเวณด้านหน้าเคสเราต้องก็เปิดฝาหน้าออกก่อนละกันนะครับแต่ว่าในกล้องอาจจะมองไม่เห็นตรงนี้ แบ่งลงมาครึ่งล่างของเคสนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน support สำหรับคนที่เป็นพวกแมวน้ำแล้วกันนะฮะชอบใช้ water cooling นะครับ ตรงนี้สามารถยึดหม้อน้ำได้ 3 ตอนนะครับ 360มิลลิเมตรจะเห็นว่ามีช่องพัดลมใส่มาให้เลยนะครับ อย่างที่เห็นอันนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับสามารถยึดได้ที่ 280มิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถยึดได้ทั้ง 2 ฝั่งนะฮะ อันนี้ออกแบบมายืดหยุ่นมากเลย มาดูทางด้านหลังของบริเวณตัวเมนบอร์ดบ้างนะครับ ตรงนี้เราสามารถใส่ฮาร์ดดิสก์ได้อีก 2 ชุดนะครับ โดยที่ได้ทั้ง 3.5 และ 2.5 นะครับ สามารถดึงออกมาได้เช่นเดียวกันนะฮะ ตรงนี้แต่ว่าก็ต้องบีบแล้วก็งัดออกมาจากร่องตรงนี้ซะก่อนนะครับ อย่างที่ผมกำลังทำอยู่ตรงนี้ เราถอดออกมาก็ได้นะครับ แต่ว่าใส่ไว้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะถอดตัว drive bay ข้างหน้าเมื่อกี้ออกนะครับ ที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้นะฮะยังมีใส่ได้อีก 2 ลูกนะครับตรงนี้ แล้วก็ในส่วนอื่นๆนะฮะอย่างเช่น ตรงนี้คือรูร้อยสายไฟนะครับ ทาง Thermaltake ก็ออกแบบมาแล้วนะครับ ว่าไอ้รูนี้ให้ออกมาร้อยกับสาย 24 pin ตรงนี้ต่อ 8 pin หรือว่าอะไรก็ลองจัดสรรกันดูนะครับ แต่ว่าเขาให้ช่องมาค่อนข้างเยอะยืดหยุ่นพอควรแล้วแหละครับ บริเวณช่อง power supply นะครับ ช่องหลักนะครับจะเป็นช่องสำหรับวางตั้งอย่างนี้นะครับ power supply ขนาด ATX มาตรฐานนะฮะเราสามารถใส่ได้ยาวถึง 220มิลลิเมตรเลยนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเคสที่ยืดหยุ่นมากเพราะว่า power supply ไซส์ใหญ่แค่ไหนจะ 1,200 วัตต์ 1,500 วัตต์ 2,000 วัตต์ ยาวแค่ไหนก็ใส่ได้ตัวนี้ครับ อีกหนึ่งความยืดหยุ่นนะครับ ตรงนี้ถ้าเราเล่นชุดน้ำนะครับ เราก็ต้องหารูร้อยสายยางขึ้นมาถูกไหมฮะช่องนี้เลยนะครับ เราสามารถร้อยสายยางขึ้นมาได้นะครับ หรือว่าจะเป็นสายไฟก็ได้ และรูเล็กๆพวกนี้สังเกตดูนะครับ ถ้าคนที่จะวางปั๊มตรงนี้นะฮะก็ไปซื้อขายึดปั๊มมา เขาได้ทำการมีรูไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็นการระบายอากาศ1นะครับ2แล้วก็แอบลักไก่เอารูไขน็อตอะไรใส่เข้าไว้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นความสะดวกสบายอย่างหนึ่งสำหรับชาวเล่นชุดน้ำนั่นเอง มาดูสายที่เราต้องเสียบกับเมนบอร์ดบ้างนะฮะ ตรงนี้มาเริ่มกันอันแรก อันนี้อย่างที่เห็นนะครับ จะเป็นสาย USB 2.0 นะครับ อีกอันนึงจะเป็นสำหรับ HD Audio นะครับ อันนี้ก็คือซาวที่ต่อตรงบริเวณใต้บอร์ดนั่นแหละครับ และที่เหลือก็จะเป็นมาตรฐานอย่างเช่น พวก Reset Switch Power Switch Hard Disk LED Power LED นะครับ พวกนี้ และสุดท้ายอันนี้อย่างที่เห็นก็คือ USB 3.0 นั่นเองครับ มาดู bundle ที่เขาให้มาบ้างนะครับ ตัวนี้นะฮะก็จะให้ bundle มาที่จำเป็นนะครับ ไม่ว่าอาจจะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้นะครับ มาเริ่มกันที่ cable tie นะครับ ตรงนี้เป็น cable tie ที่แบบพิเศษหน่อยนะครับ ปกติ cable tie ใช้ทีเดียวต้องตัดทิ้งนะฮะ อันนี้เราก็สามารถถอดได้อีกครั้งนะครับ อย่างที่เห็นหัวมันก็สามารถร้อยกลับมาเพื่อเอาออกได้นะฮะ ถัดมาจะเป็น 8 pin extension cable นะครับ หลายๆ คนอาจจะรู้กันอยู่แล้วนะฮะสำหรับเคสที่มีความสูงมากขนาดนี้ ไอตัว 8 pin ของ power supply จะต่อเข้า 8 pin ของ CPU มันอาจจะยาวไม่พอด้วยนะครับ อันนั้นเป็นหนึ่งประเด็นนะฮะ แล้วก็อาจจะต้องใช้อะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ต่อความยาวไปได้นะครับ ด้วยสาย 8 pin extension ตัวนี้ ซึ่งทาง Thermaltake ก็ให้มาในชุด kit เหมือนกันนะฮะ ถัดมาจะเป็น fan bracket นะครับสำหรับการยึดพวกพัดลมนะครับได้ทั้ง 12 และ 14 เซนนะฮะอันนี้ก็ลองหาที่ยึดกันดูนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านบนเคสทางด้านล่างเคสหรือว่าตรงไหนก็ได้นะครับเขามีบริเวณให้ร้อยน็อตมาแล้วนะฮะเราสามารถใส่ได้ 2 ตัวนะครับก็ตัวหนึ่งต่อคู่หนึ่งนะครับมีมาให้ 2 คู่ ตรงนี้ก็จะเป็น ยางรองในส่วนของเวลาติดตั้ง power supply นะครับมันอาจจะลอยขึ้นจากพื้นนิดนึงนะครับแล้วก็เอายางตัวนี้รองไว้นะครับเพื่อไม่ให้มีแรงสั่นสะเทือนอะไรให้มันเกิดเสียงนะครับตรงนี้ 2 ตัวก็จะเป็นในส่วนของตัว extension cable สำหรับพัดลมแบบ 3 พินนั่นเองนะฮะมีมาให้ 2 อัน ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนยางนะครับมีโลโก้ 3M มาให้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น shock resistance นะครับหรือว่าไว้กันกระแทกไว้แปะอุปกรณ์อะไรก็ได้แล้วแต่จะใช้นะฮะส่วนในถุงนี้ก็จะเป็นน็อต มาตรฐานนะครับเราจะไปร้อยเมนบอร์ดร้อยพัดลมหรือว่าใช้อะไรก็ได้นะครับและยังมี buzzer ลำโพงให้มาในถุงด้วยเช่นเดียวกัน เคสจากทาง Thermaltake Model Core X71 นะครับผมถือว่าเป็นเคสที่น่าสนใจสำหรับคนที่เล่นชุด Water Cooling หรือว่าคนที่ต้องการพื้นที่ตัวเคสนั้นเยอะๆนะครับเพราะว่าเขาแบ่งมาเป็น 2 ห้องเลยนะฮะตรงนี้ เพราะว่าเคสเขารองรับ LCS Certified หรือว่า Liquid Cooling System Certified จากทาง Thermaltake นะครับชื่อก็บอกแล้วนะครับว่าออกแบบมาใช้งานสำหรับชาว Water Cooling หรือว่าชาวแมวน้ำนั่นเองนะครับก็ว่าได้ ฟังก์ชันการยึดพัดลม ยึดหม้อน้ำหรือว่าวางปั๊มอะไรตัวนี้สามารถทำได้หลากหลายนะครับยึดฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้หน้าก็ได้บนก็ได้นะครับล่างก็ยังได้อีกนะครับตรงนี้ก็ การ์ดจออีกนะครับสามารถใส่ยาวแค่ไหนก็ได้ สามารถย้าย rack ฮาร์ดดิสก์ไปวางที่อื่น หรือว่าเราจะใส่หรือไม่ใส่เลยก็ได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะให้พื้นที่ตรงนี้โล่งก็ยังมี option การใส่ฮาร์ดดิสก์ข้างหลังอีกนะครับถือว่าเป็นเคสที่ออกแบบมาชาญฉลาดมากนะครับวัสดุของเขาก็จะเป็น เหล็กนะครับ ตรงนี้ก็ จะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับผมไม่แน่ใจว่ากี่กิโลแต่ว่าค่อนข้างหนักอยู่นะครับตรงนี้ราคาจะอยู่ที่ 5,290 นะครับตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับ option ที่เขาให้มาเยอะขนาดนี้นะฮะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทางบริษัท Thermaltake ประเทศไทยด้วยนะครับที่ได้ส่งเคสตัวนี้มาให้ทดสอบ ยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockZone ก็ต้องขอลาเพื่อนไปก่อน พบกันใหม่ episode หน้าที่ OverclockZone สาระไอทีอัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ